ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับผมณัฐชาบุญชัยอินทร์สวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลครับขออนุญาตปรึกษาหารือท่านประธาน3เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกขอฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาในเรื่องของปัญหาโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับแต่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนั่นก็คือโรงแรม2ดาว3ดาวโรงแรมระดับล่างๆลงมาเนี่ยไม่ได้เที่ยวกับเขาด้วยนะครับเพราะว่าโรงแรมระดับ5ดาวเนี่ย ค่าที่พักเนี่ยวันละหมื่น 20,000ลดเหลือ 2-3 พันโรงแรม2ดาว3ดาวไม่ได้ส่วนร่วมกับเขาเลยไม่มี ประชาชนตัดสินใจไปเที่ยวเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คำนึงถึงส่วนนี้แล้วก็อยากให้ทางกระทรวงได้มีการกระตุ้นให้กับโรงแรม2ดาว3ดาวด้วยนะครับเรื่องที่2ครับเรื่องของมาตรการเยียวยาโควิดระลอก2อยากให้ทางรัฐบาลแยกกันกับมาตรการ เยียวยาโควิดระลอกแรก เพราะว่าความจริงวันนี้เนี่ยผมกะจะพูดในช่วงหารือเนี่ยเรื่องของการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน โครงการคนละครึ่ง แต่ก็ไม่ทันครับเพราะว่าเปิดประชุมมาเนี่ยได้ข่าวว่าเปิดลงทะเบียน9นาทีก็ครบแล้วเพราะฉะนั้นณเวลานี้ที่ผมหารือก็ไม่ทันแล้วแต่อยากให้ทางกระทรวงการคลังได้พิจารณาเพิ่มเติมครับอย่าพิจารณาผู้ได้รับการเยียวยาเพียงแค่ความแรงของอินเทอร์เน็ตนะครับและก็เรื่องที่3ครับเป็นเรื่องเดิมครั้งที่3แล้วที่ผมได้พูดถึงเรื่องการพัฒนาถนนริมคลองสหกรณ์ครับคลอง1คลอง2เป็นถนนอยู่บริเวณเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครครับเป็นถนนในเมืองหลวงที่มีชาวบ้านอยู่และได้รับผลกระทบอย่างมาก ถนนเนี่ยไม่มีสภาพที่พร้อมใช้งานเลยชาวบ้านที่อยู่ในซอยเนี่ยลำบากอย่างมากในการออกมาจับจ่ายใช้สอยหรือใช้ชีวิตประจำวันด้านนอกผมเนี่ยนำเรื่องนี้นำเรียนกับท่านประธานเป็นครั้งที่3แล้วก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผ่านไปยังกทมฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนื่องจากเป็นพื้นที่ของสหกรณ์เรื่องนี้ขอให้ท่านประธานได้นำเรียนและก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ